สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ เอ็นดี
เยลลี่เหรอคะ
เยลลี่สตรอเบอรี่
โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ นี่อ่ะเรามีอะไรมีผงเยลลี่ใช่ไหมคะ
น้ำร้อนค่ะ
อ่ะน้ำร้อนอ่ะเดี๋ยวแม่ยกให้ต้องระวังนะ
แม่พิมพ์ค่ะ
น้ำร้อน อันนี้น้ำร้อนนะคะ ต้องระวังมากๆเลย
ตอนตอน
อ่า เดี๋ยวเราต้องแกะผงเข้าไปค่ะ
ใส่นี่ก่อนเลย ไม่
เดี๋ยวระวังระวัง เพราะว่ามันมีน้ำร้อน เดี๋ยวอันต
อ่ะ
ราย
จริง
แกะได้ไหมแกะเลยค่ะพี่
แม่เจ
จ้า แกะลูกเดี๋ยวนี่ไงเจแตะแกะให้อยู่รอก่อนนะคะ
เจเจ
ฮานี่ห้ามปวน
ไม่
วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันที่บ้านสวนนะคะ
ไม่ไม่ไม่
ฝนตกปล่อยๆค่ะ
ไม่ไม่ไม่
อากาศดีมาก
ไม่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 
ได้ยังได้ยัง
นอนนอนนอน
ฮานะ อ่าโอเคนั่นแหละค่ะ
เจเจ
ฉีกเข้าไปในน้ำร้อนนี่ค่ะ
เจเจ
เราต้องทำทีละอันนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูดูพี่ปอแกะว้าวพี่ปอ เดี๋ยวเดี๋ยวเทลงไปเลยไม่เป็นไร นิดเดียว
ยายตกใจ
อ๋อน่าตกใจไม่เป็นไรค่ะ เทลงไปเลยลูก ต้องคนเบาๆนะฮาน่าเดี๋ยวเพราะว่ามันจะ
หอมจัง
ร้อนอ่ะคนคน นี่ของพี่ปออันนี้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ่ะคนคนเบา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  เบาเบาๆนะเบาเบาๆนะ ให้มันละลายหมดเลยนะ คนเลย จ้า นี่ไหนละลายยังดูสิ
มีบ้อง
อ๋อยังมีผงผงอยู่เอาคนต่อไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ผัดกันคนพี่ปอออกก่อนเดี๋ยวให้น้องคนก่อน
มีบ้อง มี
มีฟองด้วยอ่ะหาหน้าคนคนเลย
มี เอ เจ
เสร็จยังละลายยัง
เจ เจเจ
คราวนี้เป็นตาพี่ปอคนนะคะ
ดีปอยายา
เดี๋ยวพี่ปอคน
ดีปอยังยน
อืมคนจนกว่าจะละลาย
ไม่
ใจเย็นใจเย็นอ่ะหาหน้าคนผัดกัน
จักมีบ้อง ไม่ นี่ก็
อ่าตอนนี้
อันนี้ก็คนเสร็จ
ตอนนี้คนเสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะมัน
ต้องเติมน้ำเปล่าด้วย
มันละลายแล้วไหนพี่ฮาน่าตักขึ้นมาดูซิเนี่ยคือละลายแล้วเราก็จะเติมน้ำเย็นลงไปอ่ะพี่ปอเปิดน้ำเย็นเติมลงไปเดี๋ยวแม่จะบอกพอนะคะ
ไม่ อ่ะเจ๊เจียว
เขาให้เติมไปประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ
เจ๊เจียวเจ๊เจียวเจ๊
พอ
เอามันจน
โอเคคนซิ
เอ๊ะ
อ่ะคน คนให้เข้ากันค่ะ โอเค คนเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ค่ะ ไม่ไม่ต้องลองในถาด
หน้า
นะลองในถาด
หน้าเอาดีจมบู
จะลองในถาดนะต้องลองในถาด
เจจิม
เจไม่ชิมค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยชิมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการเทใส่พิมพ์แล้วอ่ะพี่ฮาน่าใส่แล้วของพี่ฮาน่าอันไหน
เจ้าผม
อันไหนคะอ่ะเทเลยค่ะ
เอาเอา
เทใส่พิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เอาไปแช่ตู้เย็นกัน ให้มันเซ็ตตัวแข็งตัวแล้วเราก็จะได้มาชิมกันนะ โอเคไหม
เก่งเจ้า
อ๋อเก่งเก่งฮาน่าเก่งเก่ง
แม่
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอแก้วโอแก้ว
<laughs> หกแล้ว
ชื่อ
หยอดเลย นี่แล้วนีนก็ทำอะไร จ้าอี <laughs> ฮานินทำไม่เป็นมันมีน้ำร้อนค่ะกลัวอันตรายค่ะ โอ้
ใส่เต็มแม่พิมพ์เลยใช่ไหมคะคุณแม่
นีนินก็นั่งเฝ้าพี่ๆจ๋า
ใส่เต็มแม่พิมพ์เลยใช่ไหม
ใส่เต็มเลยค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะเดี๋ยวมันจะหกนะ
จับ
เสร็จยังเสร็จยัง
อืมสาวเจ๊เกียว
อ๋อตอนนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ว้าวว้าวว้าวน่ากินน่ากิน
อ๋ออันนี้เราหยอดพิมพ์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นกันแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามันเซ็ตตัวแล้วจะเป็นยังไง โอเคไหมนอนอ๋อไปนอนรอเลยใช่ไหม
จอน มีฟอง แล้วนะคะ
ตอนนี้เยลลี่ของเราก็นี่นะคะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะมาลองชิมกันนะคะเอาพี่ปอชิมสิ พี่เตยมาตักให้ทั้งน้องนีหน่อยนี่นะคะเหมือนเหมือนปีโป้เลยไหม
อืม
ไหนดูสิ
อืม
อุ้ยไอพี่ฮานะดูสิเหมือนปีโป้ไหม
อร่อย
เหมือนปีโป้ไหม อ่ะมามามาอันนี้นี่นี่ นี่ลองชิมดิ อันนี้กินเป็นไหมเนี่ย เหมือนปีโป้ไหมเหมือนปีโป้เลยนิน
อืม
อ้ำ
คุณแม่ลองชิมดูค่ะ
อร่อยไหม อุ้ยเด้งดึง นะชอบไหม โอ้พี่ปอคำใหญ่มากอ่ะลองชิมสิ
เจ๊จิมเจ๊จิม
เจชิมเจชิม เลิศไหมคะ เลิศโอ้โหพี่เตยบอกว่าเลิศอร่อย โอ้ฮันนินฮันนินฮันนิน โอเคเลิศค่ะคลิปนี้เราเลิศค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย